สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับแบงค์มีบอนสีนะครับสวยๆนะครับมาแบ่งปันนะครับนี่มี2ถาดนะครับเดี๋ยว ใครเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวแบงค์จะทิ้ง เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็พิมพ์เบอร์โทรไว้ให้นะสำหรับคนที่สนใจนะครับ เข้ามาดูกันเลยนะครับนี่อันนี้ต้นแรกนะต้นใหญ่มากนะครับนี่ บอนกระดาษด่างนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับต้นนี้150บาทนะครับบอนกระดาษด่างนะครับอ๋อค่าส่งนะครับ70บาทมาเหมานะครับสมมติว่าท่านผู้ชมนะครับนี่ รับกี่ต้นก็ช่างนะครับเป็นค่าส่ง70บาทนะครับ นี่ครับต้นต่อไปนะครับต้นนี้นะครับบางพีนะครับนี่แดงสดๆแบบนี้นะครับต้นนี้แบงค์ให้อยู่ที่100บาทนะครับนี่ราคามาเหมาสำหรับวันพระใหญ่กันเลยนะครับนี่ต้นนี้นะครับตับปืนใหญ่นะให้ท่านผู้ชมดูนะต้นใหญ่มากนะครับ ต้นนี้ชื่อว่าพระอิศวรปราบไตรจักรนะครับเป็นบอนเก่าหายากนะครับตับปืนใหญ่นะใครยังไม่มีต้องรีบสะสมนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับต้นต่อไปเป็นนางวิชุดานะครับต้นนี้ให้อยู่ที่180บาทนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะสูงมากนะท่านผู้ชมดู นะครับสูงมากนะครับ ต้นนี้ชื่อว่าสีเบญจรงค์ไทยนะครับน้องเริ่มกัดสีแล้วเห็นไหม นี่นะครับ ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่200บาทนะครับ โอ้คุ้มๆนะครับวันนี้นะต้นนี้นะกุมภกัน อันนี้มันหาแสงเนาะไม่เป็นไรนะกุมภกันต้นนี้ปล่อยอยู่ที่50บาทนะครับ เซลล์กันเลยนะครับวันนี้นะ ต้นนี้นะครับกุมภกันต้นนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับปล่อยอยู่ที่80บาทนะครับกุมภกันต้นนี้ นี่นะครับต้นนี้ยอดมงกุฎนะครับยอดมงกุฎให้อยู่ที่100บาทนะครับ สุดปรารถนานะต้นนี้กัดสีแล้วนะครับ ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่150บาทนะครับสุดปรารถนานะครับ มาที่กระถางซองกันบ้างนะครับ เยอะเลยนะครับ ต้นนี้ สีปาดนะครับ ปล่อยอยู่ที่100บาทนะต้นใหญ่มากนะครับ ไซส์ตั้งแม่เลยนะครับสีปาดต้นนี้นะครับ100บาทนะครับท่านผู้ชม โอ้ใครเข้ามาแล้วต้องรีบโทรมานะครับ น่าจะหมดก่อนนะต้นนี้นะครับหนุมานนะครับต้นใหญ่มากนะครับ หนุมานพระพรานะต้นนี้นะครับหนุมานพระพรานะครับต้นนี้ปล่อยอยู่ที่100บาทนะครับโอ้โห ราคาเซลล์นะครับวันนี้ เป็นวันพระด้วยนะครับวันอาสาฬหบูชาอย่าลืมไปทำบุญกันนะครับต้นนี้นะครับบ่อเงินนะครับปล่อยอยู่ที่80บาทนะครับท่านผู้ชม บางสะพานต้นนี้นะครับ ปล่อยอยู่ที่100 บาทนะครับ สวยมากนะครับ ต้นโตน้องสวยมากดูครับ เริ่มกัดสีแล้วนะครับ บางสะพานนะครับ ต้นนี้สุโขทัยนะครับ บอนเก่าหายากนะ สุโขทัยนะครับ สวยมากนะครับ ปล่อยอยู่ที่200 บาทนะครับ สุโขทัยเป็นบอนเก่าหายากนะ อันนี้ม่านนางพิมพ์นะครับ ปล่อยอยู่ที่50 บาทนะครับ ม่านนางพิมพ์ ต้นนี้นะครับ นี่ สูงแล้วนะครับ ม่านนางพิมพ์ ต้นนี้นะครับ เป็นลูกไม้นะครับ ระหว่าง เดี๋ยวแบงค์จะให้ดูแม่นะครับ ลูกไม้ระหว่างนางเลไลกับนางฟ้าจำแลงนะครับ นี่ต้นแม่น้องนะ นี่สวยมากนะครับ นี่อันนี้ต้นลูกนะครับ ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่150 บาทนะครับ รีบจับจองกันได้เลยนะครับ150 บาทนะครับ ลูกไม้ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็คือพระอิศวรปราบไตรจักรเหมือนกัน แต่ต้นใหญ่นะ นี่นะครับ สวยมากนะครับ เป็นตับปืนใหญ่นะครับ ต้นนี้อยู่ที่200 บาทนะครับ นี่ สวยไหมครับ นี่ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับต้นนี้นะครับ จุฬาลงกรณ์นะครับ เดี๋ยวน้องจะกัดเป็นสีชมพูใบใหญ่มากนะครับ ต้นแม่นะ ต้นนี้นะครับ แบงค์ปล่อยอยู่ที่150 บาทนะครับ สอพิญญาต้นนี้ปล่อยอยู่ที่80 บาทนะครับสอพิญญาต้นนี้นะครับ แล้วก็เป็นลูกไม้นะ ลูกไม้สาย dark นะครับท่านผู้ชม ปล่อยอยู่ที่150 บาทนะครับต้นนี้นะสวยมากนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ นี่ก็ปล่อยอยู่ที่150 บาทเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแบงค์จะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ สามารถแอดไลน์ได้นะครับ เบอร์ 0634366825 นะครับ เดี๋ยวแบงค์ลงคลิปเดี๋ยวแบงค์จะพิมพ์เบอร์ไว้ให้อีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ